ยังไงดูนี่หลอกมาโอ้โหสวยมากของมาแล้วกินวุฒปั่นก็โค้งโอ้ย ตอนนี้ให้กินวุฒกินวุฒแตะมาแล้วแตะอีกทีนึงแล้วกินวุฒซัดลูกนี้ไกลๆโอ้โห โอเคนะครับก็นะครับวันนี้นะครับผมอะ สุ่มได้ตัวที่เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานนะครับนั่นก็คือ มะมะมะ มามาเกสันกรีนวูดนะครับซึ่งนะครับยิงไปสี่ลูกนะครับ คือแบบตึงมากครับนานทีจะมานะครับคนนี้แล้วมาวันนี้แบบการ์ดเขียวนะครับแล้วผมก็สุ่มได้ คือ ผมไม่อยากจะโม้นะครับเอาเป็นว่านะครับ ตันร้อยหนึ่งนะครับโอ้โหมีภูครับ ของจริงครับนี่ครับถนัดเท้าขวาครับแต่จริงๆแล้วเขาใช้ได้สองเท้านะคือกรีนวูดนี่แบบฟุบฟับฟุบฟับเลยครับ นี่ครับเล่นกองหน้าก็ได้ปีกก็ได้นะครับ มาความสามารถครับตอนนี้ดูค่าพลังโอ้โห ยังไงโอ้โห นะโอ้โหคุณยิงข้างหลังครับนี่ครับยังไงเผื่อคนดูไม่เชื่อใช้ได้สองเท้าจริงๆครับเม็ดที่ให้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเฮ้ยมาเสือเชิญ เฮ้ยล็อกหลังแล้วหลบเฮ้ย โคตรเท่นะครับนี่ครับผมจะใช้ทีมนี้นะครับเอาเอาคิดวูดยืนหน้านี่เป็นไงเป็นไงผมเอาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ เป็นยังไง เราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับแม่จะโมจุ๊บจุ๊บกินวูด โอเคครับตอนนี้นะซึ่งมันก็ได้เริ่มเกมมาแล้วผมไม่ขออะไรมากครับแต่วันนี้ผมขออย่างเดียว หนึ่งประตูก็อีกหนึ่งแอสซิสต์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสองประตูเลยก็ได้นะครับ เลือกบอลที่ผมใช้จะเป็นลูกบอลใช้ลีกนะครับเพราะไม่ใช่แค่ เพราะบอลนี้แหละลูซิสตาร์ทนะครับ เพราะมันจะเหมาะกับกินวูดเพราะกินวูดปั่นโค้งๆใช่ไหม นี่แหละของจริงไม่จริงหนังสระอังซัมเอนะครับ เริ่มเกมกันเลย แฮตทริกแฮตทริกแฮตทริกอ้าวทำไมเน็ตกากอ่ะ เอาเฮ้ย นี่คู่ต่อสู้ผมก็ ก็น่าจะกดออกนะเพราะเห็นผมมีกินวูดไงตัวเดียวในโลกนะครับในในเกมเลยครับมีตัวเดียวซึ่งผมก็เป็นคนสุ่มได้นะครับเอาเป็นว่านะครับผมไม่โม้ละเริ่มเกมกันเลย ตั้มสแม่ โอเคครับเริ่มเกมแล้ว นี่เนี่ย ปอปอ โคตรไก่ดูชื่อผมครับดูชื่อก็รู้แล้วครับว่าใครจะชนะ ซึ่งนะครับ กินวูดผมอะชอบแบบชอบยิงทีมอันนี้เลยไง เปเอเชครับ โหเริ่มเกมมาก็กระตุกเลย ยังไงครับ ไปแล้ว บักโกลี่อุ้ยไม่แต่หรอกไว้ได้ไง จานออกเปล่าไม่ออกด้วย เปิดเข้ามาของดี ได้อยู่ไปแล้วให้กินโอ้โห ยังมาโอ้โหจะบอกนะโอ้ no oh my god หนึ่งศูนย์ กินวูดอะไรกับมึงเนี่ยเป็นบ้าอะไรกับมึงวะ ผมไม่ย่อท้อครับยังไงกินวูดผมก็ต้องยิงให้ได้ครับผมจะปั้นจนกว่าจะเกิดครับกินวูด แทงมาไม่ได้อีกแล้วอุ้ยเอาดีๆแทงแจกแมวแมวสองศูนย์เคเคได้ตั้งเกม ให้มา ให้มาลูกนี้ต่อบอลกันสวยมากครับ ยังไงลูกนี้หลอกมาโอ้โหสวยมากของมาแล้วกินวุฒอันก็โอ้โหโอ้ยกินวุฒ กินวุฒยิงโคตรสวยครับขอไปครับไอโอ้โหสุดยอดครับเป็นไงหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็ยิงนะครับสายสมุไรปั่นโค้งๆกินวุฒตัวนี้มันกินวุฒที่ดีมากๆนะครับรีบไปสุ่มกันเลยครับตอนนี้ผมจะโดนหรือเปล่า มาแล้วโอ้โหทำไมรู้สึกทีมผมกระจอกอย่างว่าสวยตัดได้ แทงให้กินวุฒกินวุฒให้ ซูเรสซูเรสที่ไปเปิดมากินจะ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 เคลได้สัตว์ลูกนี้ โอ้โหออกได้ไงเนี่ย ผมเสียทองให้มันไปตั้งแปดร้อยทองนะครับ ดูมาทางอย่างนี้ก็ผมนี่ขอไปให้เสียงรบกวนด้านหน้าด้วยครับมีรถกำลังขับผ่านมาอยู่ตอนนี้รถยนต์รถยนต์ นะครับเรด้าเปิดโอ้โหนึกว่าจะเปิดไกลทางนั้นน่าดักแล้วให้มาลูกนี้ เปิดโอ้โหดักไม่ได้เหรอผมก็ดักมาอยู่นะมาครับสวยครับ มดิให้มาหลุยสวยเลยแทงให้โอ้โหไม่ได้ครับ ยังไงครับโอเคกันได้ ลูกนี้ให้มาติดครับสวยครับโมดิโอ้ยกระตุกเล็กน้อยสวยเลยให้มาชั้นไหนโอ้ เกมนี้สงสัยผมน่าจะได้ลบคลิปนะครับถ้าผมยิงไม่ได้สิบลูกผมยิงได้สิบลูกเฮ้ยซันกินุส แตะลงมาลูกนี้โอ้โหมาสองมาแล้วซัดลูกนี้เฮ้ยได้ไงอ่ะ มันได้ไงเนี่ย ยิงไม่เข้าลอกยังสวยเมื่อกี้ เข้านะไฮไลท์ไฮไลท์ฟรีไฟวันวันวินมูสฟักดูนะเขาจะโดนจะโดนนะครับแตะมา กองหลังผมเหนียวครับตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วเอากินวุฒให้มากิสกสกลสกเลียสกลสกเลียโอ้ โคตรนะครับ มาดิ กองหลังผมยังมีสมาธิอยู่ให้ อะไรเงี้ย โอ้โดนก็ไม่ได้ครับยังอยู่ ให้มาตรงกลางให้อีกทีไม่ได้โอ้โหผมขึ้นเกมไม่ได้เลยเกมนี้เขียอย่างเดียวแล้วผมอะไป ยีรูดอีกทีให้มาหลังสวยโอ้ กองกลางอะ ดูนะครับได้อยู่แม่งเหนื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เอาดิ โอ้ดูผมขึ้นเกมไม่ได้เป็นบ้าอะไรกับเกมเนี่ย งงจะโดนอีกแล้วเปิดมาเฟิร์เฟิร์เฟิร์เข้ามาโอ้ยไม่ได้ครับเกือบครับเกือบครับ เฟิร์เฟิร์เฟิร์เข้ามา เอาเอาโดนอีกแล้ว ขึ้นเกมไม่ได้ครับอืม เสียบมากเลยเอาดิ โอ้ยสวยครับเคลียร์ได้ ให้มา โอ้โหหนึ่งสองสวยสัตว์ลูกนี้ เซฟ ดีอาของจริงครับ ร่างนี้ของแท้ของจริงไม่ได้โกหก นะครับเอาผมจะโดนอีกแล้วโอ้ยหมาผมขอไปเสียงรบกวนครับโดนสัตว์ลูกนี้โอ้ยสองเซฟสำคัญของเจวิตเดเคอีแล้วไม่ก็ยิงลูกนี้แล้วเดเคก็เซฟเฮ้ย นี่ครับส่งมาเอ้าแย่แล้วแย่แล้วอย่าบอกนะโอ้ยได้อยู่ครับ ตรงนี้ไต่มายิงไปสวยงามไปโอ้โห หมดครึ่งแรกไปนะครับผม หนึ่งประตูต่อหนึ่งผมพูดไม่อยู่ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้ว ผมกำลังสมองซีแอนนะครับ มาครับผมขอเอา เควินเดบรอยน์แล้วกันนะครับ มาเล่นกองกลางนะครับให้มันสร้างสรรค์ผลงาน เพราะว่า ไม่ได้เรื่องครับกองกลางตัวที่แล้ว เริ่มเกมกันเลย เกมเริ่มครับครับ ให้มากินบูสร้างสรรค์ผลงานเลยไหมแตะหนึ่งทีแล้วให้ลูกนี้โซเลสตบกลับเข้ามา ให้ลูกนี้โอ้ ไม่ได้ ผมจะโดนส่วนแล้วอย่าบอกนะ ไม่เอา ขอร้องไม่เอาอย่าโอ้โนใจเย็นลูกพี่ ตอนนี้ให้กินวุฒกินวุฒแตะมาแล้วแตะอีกทีนึงแล้วกินวุฒลูกนี้ไกลโอ้ เรียบร้อย เมสัน กรีนกรอบบินโอ้โห สองเม็ดสองหน่วยสวยโอ้ย ตอนนี้นะไปครับ ผมจะโดนไหมโอ้โหเขาบุกแบบเต็มกำลังมากเต็มแบบเต็มกำลัง โอ้โหผมโดนจะบอกนะ แทงลูกนี้เปิดมาไม่เอา เซฟ เซฟสำคัญนะครับของเดวิดดีเค โอ้โห เซฟไปได้ยังไงครับ ร่างบัคบ่นี่เดวิดดีเคอ่ะ ผมเอาขึ้นทีมชุดใหญ่เลยละคนเนี้ยเอาเนี่ยต้องโดนมาอืมโอเค นี่อาเซฟดีมากครับ แทงไปกินวูดแตะกินแล้วก็กินวูดโอ้โห ถ้ากระตุกอย่างนี้บอกเลยครับว่าไม่ได้ <coughs> ขอไปครับ แตะไว้ลูกนี้เบสไม่ดีผมปั้นยังไม่สั่งกินวูดเลยครับแต่จังหวะนี้ผมจะโดนไหมโอ้โหแตะมาสวยและโดนยิงโอ้โห โอ้โห เด็กอาล่างบักแม่งเซฟ ทำไม่ได้ไงเนี่ย โอ้สุดยอดดีครับดีเคอาร์ โอ้โหตรงนี้เขาเล่นกันวันทูเปิดเข้ามาโขกไม่โดนสวย ไปกินวูดวิ่งวิ่งดูให้โอ้โห แม่งติดโคตรโหดเลย มาแล้วก็สักทีเลยไม่สังเกตว่าหลุดแล้ว ล้ำนะครับโอ้โห ไปได้ยังไงไม่ล้ำเห็นไหมจานไม่ล้ำ จะล้ำได้ไง โอ้โหดูยังไงก็ไม่ล้ำนะ ติดจมูกเลยกิน ได้ไงครับ เอาแทงมาโอ้โหยังไม่หลุดครับทั้งกองหลังทั้งประตูตอนนี้คือดีหมดแล้วให้มาแล้วไม่ใส่ ไม่หลุด ไงครับเนี่ย โดนผมจะโดนยิงแล้วแมว อ่ะไอ้ได้อยู่ แล้วโอ้โหไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ นะครับหนึ่งสองตั้งใจเลยครับ ยกมาให้กับกรีนวูดแล้วหลุดอีกแล้วกรีนวูดได้สับ ไม่ได้ซัดได้ยังไงครับเนี่ย ครับกินเป็นเลย ทำได้ไงครับโอ้โหไม้เจียวให้กิจอสเคเลียโอ้โห แต่ค่าตัวแพง ได้ไงครับเนี่ย โอ้ ส่งกลิ่นเลยนะครับตอนนี้ แทงแล้วกินอะไรครับกินกินนี่ไงครับโอ้โห แฮร์รี่เคน โอ้โหอย่างนี้เดวิดเดเคอาร์ผมก็ไม่เซฟครับถ้าเกิดผมเป็นประตูผมก็อาจจะเซฟได้นะเพราะเมื่อก่อนผมเคยพรีเมียร์ลีกครับแต่เขาหลุดครับ โคตรโหดครับน้องๆเอาแต่หลุดมาลูกนี้เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นก็เอาเลยปัดกินวูดกินวูดเฟกช็อตเอ้ามึงยิงทำไมกินวูดบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้กินวูด ไม่อยากโชว์สเต็ปจนเกินไปเนี่ยเห็นไหม ให้มาแล้วโอ้โหหนึ่งสองไม่ได้ครับไปแล้วครับ ไงแตะมาให้โอ้สวยครับให้มาสุเลสแตะแล้วสัตว์ลูกดีเรียบอ้าว ไอเห็นก็ว่าแฮตทริกครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะโอ้ ผิดกฎกติกานะครับเมื่อกี้ ไม่ได้ครับมาให้มา ให้โอ้โหผมจะโดนอีกไหมมาดิ ไม่ยอมเลยเว้ยมา ให้มาเลยแทงแทงให้ลูกนี้แต่ไม่ล้ำเอ้า สองครับไม่ล้ำ จานให้ล้ำได้ไงเนี่ย เฮ้ยผมงง งงมาฟักเกอร์ เดอเดอเออเดอซัมเบอร์เอเย่ อะไรของผมเนี่ย ครับ เปิดมา กระตุก อย่างนี้สิ จะจบเกมแล้วผมขอเสมอให้ได้จับสองลูกเคสทดสิ่งที่โอเคยกมาเอาให้ได้เกมวุฒ ได้ไปสวยติปริตปี้ให้มา เมสันกินวูดก็ยิงแม่งเลยแมวหรอกยอครับให้ครับลุยโซเลสคริสตบกลับเข้ามาฟลันให้กินวูดโอ้โหล้ำหน้า แล้วก็จบนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณคุณดูมากครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับซึ่งครับผมไม่อยากจะโม้ครับตอนเนี้ยคือ ผมอะ ของจริงครับวันนี้ได้กินแปลกๆเยอะมากๆเลยครับกลิ่นตอนนี้มันเป็นกลิ่นที่ไม่ดีครับ ซีโอ